GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GoLike ไปที่ชอบที่ผมรายการที่จะพาทุกท่านไปที่ชอบก่อนไม่มีโอกาสได้ไปนะครับวันนี้ครับเราจะมาทดสอบเจ้า Suzuki XL7 นะครับซึ่งเป็นตลาดแนว crossover นะครับที่ ปรับเบาะด้านในเนี่ยเหมือนรถ เอ็ม พี วี ได้เลยนะครับเส้นทางวันนี้ครับเราจะเดินทางจากกรุงเทพนะครับ มุ่งหน้าไปที่เขาใหญ่นะครับแล้วก็จากเขาใหญ่กลับมาที่กรุงเทพครับจะเป็นยังไงบ้างครับติดตามมาได้เลยครับ นะครับหลังจากที่ขาไปนะครับก็ขออนุญาตเป็นคนนั่งก่อนครับเราก็ใช้แรงงานตากล้องไปด้วยนะครับทั้งเป็นตากล้องทั้งโปรดิวเซอร์ตัดต่อทั้งขับรถให้เราด้วยนะครับก็เอา feeling ของ คนนั่งก่อนนะครับผมนั่งทางด้านซ้ายนะครับก็ ความประทับใจแรกเลยคือเบาะนั่งสบายนะครับขึ้นมาแล้วนั่งสบายแล้วระยะทางเดินจากกรุงเทพไปเขาใหญ่เนี่ยก็เดินทางเป็นสอง สองชั่วโมงกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งช่วงนี้ด้วยนะครับอาจจะมีถึงสามชั่วโมงครับ ไม่เมื่อยล้านะครับแต่ความรู้สึก นั่งแล้วสบายนะครับไม่ไม่แบบว่าไม่ปวดหลังไม่อะไรด้วยอาการผมเนี่ยเวลาตอนนั่งนานๆแล้วจะปวดหลังนะครับและอีกอันนึงที่สัมผัสได้เลยก็คือช่วงล่างนะครับช่วงล่างเนี่ยมัน แน่นหนึบนะครับผ่านลูกระนาดผ่านเนินหรือว่าผ่านทางขรุขระทางเส้นทางที่จากกรุงเทพไปสระบุรีนะครับแล้วก็ไปทาง แก่งคอยไปทางนู่นเลยนะครับแล้วก็ไปเข้าเส้นธนรัตน์นะครับมีเส้นทางค่อนข้างพื้นผิวถนนหลากหลายนะครับช่วงล่าง หนึบนะครับ รู้สึกว่าหนึบดีนะครับเก็บเสียงดีเงียบ นะครับอันนี้ก็ ยกความดีความชอบให้กับช่วงล่างที่เขาได้ปรับปรุงใหม่ครับไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพใหม่นะครับ แม็กกับยางใหม่นะครับแล้วก็มีการ set up ในส่วนของตัวเหล็กกันโคลงนะครับที่ใหญ่กว่าของตัว Ertiga ประมาณหนึ่งมิลนะครับแล้วก็ช่วงล่างแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มเนี่ยยังใช้แพลตฟอร์มเดียวกับเจ้าเออ Ertiga นะครับคือแพลตฟอร์ม Heartect นะครับก็แต่ว่ามีการปรับปรุงช่วงล่างหลากหลายนะครับ เมื่อไปถึงที่ทาง ทอสคาน่าที่เขาใหญ่นะครับ เราก็ปรับเปลี่ยนคนขับเป็นคนนั่งนะครับหลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนมาเป็นคนขับดู feeling แรก สัมผัสได้เลยว่ารถมันมีความเป็นสปอร์ตนะครับ เพราะว่า หน้าหน้าจอหน้าปัดอะไรเงี้ยมันมีลูกเล่นค่อนข้างหลากหลาย นะครับ แล้วก็ มุมมองต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสา A เนี่ยค่อนข้าง ไม่ใหญ่เหมือนรถ เอส ยู วี หรือว่าเป็น crossover รุ่นก่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นการที่มองเสา A เนี่ยค่อนข้างจะมุมมองด้านหน้าค่อนข้างจะกว้างขวางปลอดโปร่งนะครับ มาถึง feeling ตอนขับ นะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือช่วงล่าง ยังนุ่มหนึบนะครับ แน่น นะครับ ไม่โคลงในความเร็วระยะประมาณสักร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ การขับขี่ค่อนข้าง แน่นนะครับ เจอโค้งเจออะไรเงี้ย ประกอบกับ พวงมาลัยซึ่งเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แล้วเขาเขามีการปรับเปลี่ยนใหม่หมดทั้งเป็นไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยไฟฟ้าตัวไฟฟ้าตัวพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยมีการปรับปรุง ยกเซตไม่เหมือนกับทางของ Ertiga นะครับ เมื่อความเร็วเกินหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วเนี่ยมีอาการ หวิวไหมมีบ้างนะครับ แต่ว่าก็ยังน้อยกว่าเจ้า Ertiga ที่ค่อนข้างจะยวบยาบกว่านะครับ อันนี้ก็คือด้วยออกแบบอย่างที่บอกไปแล้วคือช่วงล่างใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งแต่เสา B เป็นต้นไปนะครับ อันนี้ไม่สามารถใช้ร่วมกับเจ้า Ertiga ได้ครับ คุณต้องลืมความเป็น Ertiga ไปเลย เพราะนี่มันไม่ใช่ Ertiga มันคือมัน Suzuki XL seven นะครับ โดยโดยรวมแล้วนะครับ ขับระยะทางวันนี้เราเดินทางไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร นะครับ อันนี้คือเป็น real time นะ เราไม่ได้ยังไม่ได้ set up ไม่ได้อะไรเลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้น้ำมันโชว์อยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้คือเราเดินทางกันมีทั้ง ตามกฎหมายบ้าง แล้วก็เกินกฎหมายความเร็วที่กำหนดบ้างนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีรถติดหนักหนักนะครับ แล้วก็ ฝนตกหนักนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราไปกันสามคนนะครับ รถของเราเนี่ยจะมีคนนั่งสามคน แล้วก็มีสัมภาระด้วยนะครับ ก็ถือว่า สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้คือเป็นที่เอเวอเรสของเครื่องยนต์ทำนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาเคลมไว้ที่ประมาณ สิบหก สิบหกจุดหนึ่ง สิบหกจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร ก็ซึ่งซึ่งถือว่าประหยัดแล้วนะครับ เราก็ทำได้ สิบห้า กว่า มีในทริปบางท่านเนี่ยเขาลองลองลองทำดูเนี่ยเขาก็ได้ถึง สิบแปด สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ก็ต้องถือว่า ประหยัดนะครับ ก็โดยรวมแล้วนะครับ เป็นรถที่ค่อนข้าง ขับสนุกนะครับในช่วงความเร็วตอนต้นนะครับ แต่ช่วงรอบปลายเนี่ยอาจจะเหนื่อยนิดนึง การจะเร่งแซงนะครับ อาจจะต้องช่วยตัว kick down เพิ่มขึ้นหรือไม่ก็กดปุ่มที่ overdrive นะครับ เพราะจะมีปุ่ม overdrive ให้เข้ามานะครับ แล้วก็ ในส่วนอื่นๆนะครับ ความเร็วที่เดินทางเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย รอบเครื่องอยู่ที่ประมาณ สามพัน นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพัน แต่ว่าน้ำมันเนี่ยอยู่ที่เฉลี่ย สิบห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดนะครับ แล้วก็เจ้าตัว Suzuki XL7 มีน้ำหนักมากกว่า Ertiga อยู่ ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ แต่ ช่วงล่างดีกว่า ประหยัดน้ำมันกว่า ไปได้ไกลกว่านะครับ ด้วย อะไรหลายๆอย่างเนี่ย มีส่วนต่างจากเจ้า Ertiga กับเจ้า เอ็กซ์ แอล เนี่ยอยู่ ห้าหมื่น แต่ละ ห้าหมื่น เนี่ยคุณได้ช่วงล่างใหม่ยางใหม่ ชุดหน้าใหม่ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี หน้าจอ สิบ นิ้วนะครับ สามารถปรับได้หลายอย่างเครื่องเสียง รอบทิศทางครับบอกคล้ายๆจะเป็น surround ก็ได้นะครับ หน้าจอสีปรับเปลี่ยนได้หลากหลายครับพวงมาลัยไฟฟ้าปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ Air Auto นะครับ แต่ว่า เกียร์ยังเป็นเกียร์ออโต้สี่ speed อยู่นะครับ ซึ่งอาจเมืองไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อย ได้การผลตอบรับแต่อย่าลืมครับ รถคันนี้มาจาก อินโดนีเซีย นะครับ เพราะฉะนั้นทางอินโดนีเซียเนี่ยเขาจะ ชอบรถสไตล์นี้ แล้วก็เป็นเกียร์ที่ค่อนข้างบรรทุกหนักๆ เพราะฉะนั้นเขาเลยว่าสี่เกียร์เนี่ยค่อนข้างจะประหยัดแล้วก็ทนทานนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ไปลองขับเลยครับที่โชว์รูม ของ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ลองขับดูว่าช่วงล่างเนี่ยมันดีจริงไหมนะครับ การมุมมองสถานะต่างๆเนี่ยเบาะเปิดแบบเนี้ย พวก รอบรถหรือว่าอะไรเงี้ยลองไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับ ที่เราเป็น walk around คราวที่แล้วนะครับ หรือไม่ก็ไปที่โชว์รูมแล้วก็ไปดูดูว่าเขาเป็นยังไงบ้างครับ ไปสอบถามเซลล์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ในส่วนของมอเตอร์โชว์ไปเจอกันได้นะครับ ไปดูเลยครับว่าเขาจะมีโปรโมชั่นอะไรที่ค่อนข้างกระชากใจไหม แต่ผมบอกเลยว่าราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถูกกว่าคู่แข่งเป็นแสนนะครับ แล้วก็แพงกว่า Ertiga ห้าหมื่น บาท แต่คุณได้ ได้อะไรเยอะมากกว่าเกินราคา ห้าหมื่น บาทไปอยู่แล้วนะครับ ก็ใครที่สนใจย้ำอีกแล้วครับ ไปที่โชว์รูมซูซูกิได้ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ครับต้องขอขอบคุณครับทางซูซูกิ นะครับที่ชวนเรามาทดสอบเจ้า All New Suzuki XL7 นะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ คราวหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ ติดตามมาได้ครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
GoLike ไปที่ชอบ